แมวก็มา
เรียนแบบนะ สวยบ่
ซื้อหากินอะไรวะ
ตรงนะ
ไอ้ ไอ้นังไอ้
นี่เนี่ย
เนี่ยแล้วมันก็ลากเนี่ย
ดูกระลา
แมวแมวไป
เอาขาบแมวขาบแมว
ขับ
เอาตั้งตั้งเอาแมวเร็ว
เออแล้วตังเลยเอาตังตังตัง
ตั้งเอาแมวก่อน
ไหนขับดูขับดู
หาแมวก่อนไป
ขับดูขับค่ะ เร็วเร็วขับ
โยนไหนดิ
พี่แก้ม
สุขภาพแข็งแรงไหมล่ะ
แก้ม
สุขภาพไหมล่ะ อุ้ย ยาวโอ้ยเพื่อนเลยอุตส่าห์จะได้คิว
ไอ้บัวยัง
โอ้ อืมอย่าง
ไอ้นายอย่าทำกับเขานี่
แอกเมื่อกี้มันแอกเอง เอ็นดักเอาของเอ็นดักนะ
มันกันเลย ไป
อ่าคอยดู
แบะแบะมัน
แม่พี่แก้มอย่าดีดนะ
อืม
นะ โอ้ใครรัดคิวเอาหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมพบสุข channel นะครับ วันนี้พี่และป้าก็จะมาช่วยกันถอนกล้านะครับ เพื่อที่จะไป ปักดำ ในบริเวณที่มันยังดูแหว่งๆยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยนำบรรยากาศ ในวันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้
พี่แก้มขอสักคิวเถอะ
ดูกันนะครับว่า
ให้รู้ได้เลย
มันสดชื่นขนาดไหนนะครับ
เป็นไงล่ะแตกสามมติ
เคยหา
ไปไหน เลี้ยงว่า นี่แสบ แสบเลี้ยงไว้เขาเนี่ย ไปกันไหนนี่ นี่